สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับที่วาดเผื่อตะเข็บค่ะ ที่วาดเผื่อตะเข็บ หนึ่งชุดจะมีสี่ชิ้นนะคะ มีขนาด สาม มิล ห้า มิล เจ็ด มิล แล้วก็ สิบ มิลค่ะ คำว่ามิลคือ ช่องเล็กๆในหนึ่งเซนเนี่ยค่ะ จะเท่ากับหนึ่งมิลนะคะ ถ้าสามมิลก็ยังไม่ถึงครึ่งเซน หนึ่ง สอง สาม เราติ๊กมาสามอัน ถ้าห้ามิลก็ครึ่งเซนพอดีค่ะ สิบมิลก็หนึ่งเซนพอดีค่ะ นะคะ วิธีใช้เช่นนะคะ สมมุติว่าแพทตัวเนี้ยที่ให้ลูกค้าดูนะคะ อืม ยังไม่ได้เผื่อเย็บเนาะ พี่ก็วาดมา ยังไม่ได้เผื่อเย็บ เราต้องการเผื่อเย็บสามมิล เราก็เอา เอาอันสีแดง วงแหวนสีแดงเข้ามาค่ะ สามมิลนะคะ ที่วงแหวนจะมีเขียนขนาดไว้แล้วนะคะว่าสามมิล แล้วก็ใส่เข้าแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วทีนี้เขาก็กลิ้งตามนี้เลย พอใส่ปุ๊บ ปุ๊บ เราดินสอมาค่ะ เจาะเข้าไปเนี่ยในรูนี่เนาะ แล้วก็ลาก เห็นไหมคะ สามมิล สามมิลมันก็จะเท่ากับช่องเล็กๆ ไม่ถึงครึ่งเซนเนาะ ต่อไปสมมติว่าโอ้ยสามมิลเล็กไป เราต้องการสัก ห้ามิล เราก็เอาสีเขียวมาห้ามิลปุ๊บ นะคะ ต่อไปถ้า สีไม่พอ สี ครึ่งเซนไม่พอ มาเพิ่มเป็นเจ็ดมิล ถ้าต้องการหนึ่งเซนเลย เอาสิบมิลเลยค่ะ นี่วิธีการใช้นะคะ ก็ให้มาดูว่าหนึ่ง หนึ่งเซนเลยให้ดู ถ้าเส้นนอกเลยค่ะ เท่ากับหนึ่งเซนนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะงานผ้าชนิดไหน ถ้าต้องการ เผื่อเย็บแล้วก็ต้องการวงแหวนเผื่อเย็บก็ แจ้งได้นะคะ ถ้างั้นขอจบวิธีการใช้วงแหวนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ